ยังไม่ได้แข่งอ่ะ
เย้
เพื่อคน
สวัสดีครับชาว FPSThailand แล้วก็ชาวพี่แว่นพาเจ๊ง วันนี้พี่แว่นจะมาทะลวงแพ็ค <laughs> World Legend เดี๋ยวเข้าเข้าเกมอ่ะ นี่ฮะ นี่ เขาบอกว่า โหลดดีโหลด ได้ รับ World Legend แบบสุ่มหนึ่งคน ซึ่งเขาไม่บอกเลยว่าเป็น World Legend แบบ แบบไหน มันใบละห้าร้อยเอามันมันแพ็คละห้าร้อยเนาะได้ World Legend ได้ นี่นะ คละคละกัน top ห้าสิบ
เอาเว็บไซต์นะ
แอล พี Base ร้อยแล้วก็มีลุ้น World Legend World Best อันนี้ก็เหมือนกันคละคละกัน top สามสิบ แคปซูล อี เอ็กซ์ พี เลเวลสิบเจ็ด แล้วก็ เอ็ม พี หมื่นห้า ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่แว่นไปเคลียร์ของก่อนนะฮะ เข้าใจ อ่ะ เคลียร์ของก่อน โอเค นะ
แคบใกล้แพลตฟอร์ม
ตามที่แว่นบอกไว้ในสตรีมมิ่งพี่แว่นจะเปิด ห้า สี่ สี่ชุด
ลองโดดลงนะ
ดูน้องบอลเปิดแล้วนะฮะ ติ๋ม อย่างที่แว่นกลัวนะ ก็คือมันจะได้ตัวไหนวะ <laughs> วันผ่านพ้นไป ยิ่งดูยิ่งไม่คลาย
อยู่หิน อ่ะ
มา
กูนึกว่าลงดอกแล้ว
เอาเอาหุ้ยสี่ใบก็มา อ่า เปิดอย่างอื่นไปก่อน ว่าเธอก็คงเหนื่อยโอ้
มาเปิดเพลงที่ร้าน
งั้นงั้นนะฮะ เปิดสี่ใบโอ้โหสองแสน โอ้โห จอห์นเทอร์รี่ เลิกเล่นไปแล้วเนาะ ล้านเจ็ดครับ เอฟรา แอนเดรสอิเนสตา ว้าว top สามสิบกันบ้างฮะ มีวุ้นมีลุ้น World Best World Legend ด้วย อาซา อาเวส เยเรมัน รามอส เราควรจะเปิดทีละใบหรือว่า ทีละใบแล้วกันมา <coughs> ไม่พูดพร่ำทำเพลง ใบแรกครับ โอ้ย วิกเตอร์บาย่า หนึ่งร้อยยี่สิบหกล้าน เปิดครับ เท็ดดี้เชอริงแฮม
ผ่านป่านะผ่านป่า
หกร้อยยี่สิบสองล้าน วิกเตอร์บาย่ามาไงเนี่ย ใบที่สาม ฮึบ บ๊อบบี้มัว หกร้อยยี่สิบแปดล้าน เปิดครับใบสุดท้าย จิอันฟรังโกโซล่า อืม พี่ว่าเขาน่าจะคัดเกรด ใบนี้นะเพราะใบนี้มัน มันเหมือนสุ่มออกมาไอตัวแบบระดับพันล้านอะ ยังไม่เห็นใครออกมามีเห็นมีคนบอกว่าเปิดได้รุดฟานิสรอยนะ แต่ไม่ใช่พี่แว่น คือคนอื่นนะโอเคแต่วิกเตอร์บาย่าเนี่ย
หลังว่า
ไม่โอเค เฮ้ย
บอกเลยไม่มีเสียงอะไรเลย
เจ๋งหรือเจ๊งโพสต์ใต้คลิปเลยฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สี่ชุด